มา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผม เอ เค ซี Channel นะฮะ ก็มาพูดว่าทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปนะครับ ปัญหาคือว่าต้องเท้าความเลยโน้ตบุ๊กผมเนี่ยคือ มันต้องเสียบแบตตลอดเวลานะ ถ้าไม่งั้นมันจะเล่นไม่ได้ แล้วคราวนี้ก็ดูที่ว่าผมเนี่ยก็ตอนนั้นนั่ง render render อ่า render intro อยู่ เออ render intro แล้วคราวเนี้ย render ไปสักพักหนึ่ง แล้วผมก็หลับไป หลับไปด้วยว่าง่วงมากนะ ตอนนั้นวันตีสองตีสามนะ ก็ ก็คราวเนี้ยโดยที่ว่า ผมเนี่ยก็หลับไปนะ แล้วรู้สึกแมวมั้งที่มากัดสายนะ แล้วมันก็ขาดนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงนะ แล้วตอนเนี้ยผมก็ไม่รู้จะลงเกมอะไรดีนะครับ ก็ผมจะปิดเทอมละ ก็ไม่รู้จะลงเกมอะไรดีนะฮะ ก็ ก็มาพูดแค่ มาพูดว่า เฮ้ย ทำไมไม่ได้ลงเลยนะฮะ เพื่อ เพื่อคนมาทักว่า เออ ไม่ได้ลงทำไม ก็มาบอกไว้นะครับ ก็ช่วยกันฟังหน่อยนะฮะ แล้วก็ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรละ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะ สวัสดีครับ